อนันตริยกรรมห้า หนึ่ง มาตุฆาต ฆ่ามารดา สอง ปิตุฆาต ฆ่าบิดา สาม อรหันตฆาต ฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึง ยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป ห้า สังฆเภท ยังสงฆ์ให้แตกจากกัน กรรมห้าอย่างนี้ เป็นบาปอันหนักที่สุด ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน ตั้งอยู่ในฐานปาราชิกของผู้ถือพระพุทธศาสนา ห้ามไม่ให้ทำเป็นเด็ดขาด ตัวอย่างข้อสอบ อนันตริยกรรมห้า ข้อสอบถามว่า กรรมที่เป็นบาปหนักที่สุด มีชื่อเรียกว่าอะไร คืออะไรบ้าง เพราะเหตุไรจึงเป็นกรรมที่เป็นบาปหนัก ตอบ มีชื่อเรียกว่า อนันตริยกรรมคือ หนึ่ง มาตุฆาต ฆ่ามารดา สอง ปิตุฆาต ฆ่าบิดา สาม อรหันตฆาต ฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึง ยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป ห้า สังฆเภท ยังสงฆ์ให้แตกจากกัน เพราะห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน ตั้งอยู่ในฐานปาราชิกของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ห้ามไม่ให้ทำเป็นเด็ดขาด